อย่าได้
ด่างมันจะแซ่บ เดี๋ยวมันจะเป็นกุ้ย เขาเข้ามา
วันพุธบ่ค่อยได้อยู่ดอกวันพุธ หยุดแหละแต่ว่าบ่ได้อยู่บ้าน
โอ้มันดูโปโป้ป่ะต้องเอาตัวอีกหน่อย
เออคนมือเนาะ ต้องดู จริงจังไปบ่ เซนเซอร์เซนเซอร์ เขากันเขาค่อยทายให้เขา
อันนี้ซอสมักเองไงพี่น้อง
อืม
ซอสมักเองฮะ
น้ำมันหมา
โอ้ ผม เข้มปื้อ อะไรไปนี่ ตาต้องใส่
สบายสบาย เข้มหลาย
มีแต่ไข่ป่ะพี่เติม
บ่มี
ตะไคร่หางมาบ่ มีแต่ไข่ป่ะ
บ่มี
อันนี้เมียนตะไคร่บ่ไม่อย่าง
หยาค่า
โอ้ จบเลย
เอาแม่
อย่างเค็มเลย
ครับใส่มังครับ
น้ำตาลเลย
กิบเรียวสั่งได้ได้ครับ สาวไทยบ้าน กินของกันได้ครับกิบเรียวสั่งได้ได้ครับ
ที่หมักมาเล็กหน่อยไปหน่อย
ใส่ไก่ชีซุปแล้วครับ นายท่านเดือดอยู่ เดือดนี่เป็นยัง ไฟละ เฮ็ดโคตรนี้ อันนี้เมนูหยัง
อบไก่ฮะ ไก่สูตรง่ายๆ ไม่ต้องใส่เครื่องเยอะ
อืม
สุกมาก
เอกแสกเต็มโต๊ะอยู่ใส่เครื่องหน่อย <laughs> ต้นเครื่องไหม
เครื่องอย่างเดียว เอาหาไปก่อนจะสร้าง
คือเอาเนื้อเขาเนี่ย
เขาเนื้อนี่ไหมทิ้งละเงื่อนเขาเนื้อหรอ
เงินดีเขาเนี่ย
กระเทียมเนี่ย
เป็นการเสียเวลาหากระเทียมก่อนครับพี่ น้ำมันอ่ะคือ พี่ใช้นี่มีอยู่ นี่ครับเชฟอะไรครับ
ช้างน้อยฮะ
อย่างน้อยครับผม
โคตรเรียมช้างน้อย
น้อยไม่น้อยก็มาจับมึงครับ ตรงแขนนะ จับแขน เนี่ยแล้ว จวดครับ เปิด กีเพื่อสั่งให้ได้ครับ คืออยู่ EP แรก
ตอนแรกว่าซื้อเนื้อมาลาบไงมาก่อยอยากกินก่อยเนี่ย ผมต้มกี่เพียเบิดแล้ว ก่อย
จะดิบนะ
เนื้อก่อยยังไง เอามาขัวซุปผมไม่อยากกินดิบนะ
กินดิบบ่เป็น
เอามาแบบว่าใส่เลือดแล้วมาขัวไหมมันสีแสบๆอาจจะไงลองอ่ะโอเคกินอยู่ร้านมาอย่างเสีย
มันจกด่าไก่มั้ง
ฟินฟิน ดูสีหน้าฮะ
สินหากันจกด่าไก่ครับ
โอ้ยดี
จกมันจะแสบแล้ว
ช่องว่างระหว่างเนื้อกับหนัง
EP แรกได้ EP หน้าชวนนาตี
เดี๋ยวได้กินทอดมันปลากายเชฟนัท
ทอดผัดผักกาย
อร่อยอร่อย อร่อยเพราะคนทอดนะ
กลับมาดูที่ไส้ครับ อันนี้ก็เหมือนเดิม
เอามาไว้ก่อน
เดือดมายังแมงเลยเว้ย
นี่มาไว้ก่อน
ไว้ก่อน
เคลียร์ของอ่ะ
คืออยู่ว่าเฮาวะ
เนื้อติดมันส่วนไก่ข้อหมูย่าง คอหมูย่างได้
ทำเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
ก็มาจีครับ
เอามาจีครับผม
จีเนื้อ
เด้อพี่น้อง
หลายจังหน่อย
เจ๊สั่งได้เลยครับ
ใส่ซอสฝาเขียว
มาก่อนมานี่ มืออาชีพเขาเฮ็ดจั่งซี้ดอก ตัว เฮ็ดแล้วเค็มอำลอม
อันนี้ไม่ต้องตวงฮะใส่อะไร
นี่ ใส่หลาย บ่บอกครับว่าใส่หยังครับ <laughs> สูตรลับ นี่โหจะซิกใจซิกใจบ่ บ่บอก กลับมาอีกรอบครับ นี่
เรียบร้อย
ได้
เนี่ยไม่สีใหม่วะนี่เอาไปจีเอาโอ้ ส่วนนี้ไม่สวย ตัดทิ้ง บ่กิน แล้วเป็นส่วนคางใกล้ใกล้คางนี่หว่ามันจะเป็นเนื้อไก่ตกหมอข้างหมู อยู่ใกล้หัว
ครับย่างครับ น
ย่างคีรับย่างครับ
่ ย่างเนื้อสั่งได้ครับ นี่ยอด
เต้านี้มันบ่คันบ่ครับ แบบว่าไฟบุรุกกันหรอกถ้าปิดลง
เนี่ย
แจ๋ว รอบแรกรอบแรก
ใส่ครับ ใส่เด้อครับนี่
มัน
ปรุงอีกแล้วครับ เราจะใส่ซอสนี้ทุกอย่างครับเป็นซอสสูตรลับ
ซอสปรุงเอง
ซอสหมักเอง ไม่ว่าคุณจะ แตกแดกอะไรครับ กาแฟก็ใส่ได้ <laughs> กินกาแฟยามเช้าไหม คนครับ จริงๆกินได้แล้ว
ครับ ต้มลวกจิ้มก็ได้จริง
แต่ก็บ่แซ่บอ่ะ
ซอสหอยเล็กน้อย เฮ้ยไก่ลืมใส่ซอสหอย อบไก่
ปรุงน้อยๆ <laughs> บ่ต้องใส่หยังหลาย เครื่องมีจังอันบ่ยังกว่าอันอ่ะ
หมักมาหลายๆใส่แล้วน้ำจิ้มให้เราเลย
แซ่บจะมา
โอ้
เอาใส่แหน่
ใส่น้องไงจังน้อย
อันนี้ก็ซอสหมักเองนะครับ ลูบึนซอส เขาทากันเรื่องแล้ว เสียงเขาบอกว่าเว้าอยู่ อมๆเนี่ย
เนี่ยครับ พริกเยอะไปไหมเนี่ย อย่ามันขมไหม
เฮ็ดหยังนี่
น้ำจิ้มนะ เอา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอา เตรียม แล้วเราจะกินน้ำจิ้มพริกผง
นี่แหละ พริกผงมันบ่มี
กระเทียม เคยเห็นอาตีบ่ อาตีเสมอนี่ว่าจะลง
เออมันไปเฮ็ดหยังมาปะ
อยู่บ้านไหมครับ
มันไม่หนวดบ่
ได้ด่วนไอ้ผม ทำ BAT ไอ้มัน
ถามมันอยู่
มันเขียน
บ่
มันเขียนรูป อีหยังก็ NFT อ่ะขายรูปมันขายอะไรอ่ะ
ขายบ่ บ่
ครับ
ดีนะ
รูปบล็อกเชนนั่นน่ะ มันส่วนอยู่
ได้หลายบ่
เพราะอะไรได้ลองไอ้มันกระส่วนหาคนบาทแล้วกันประสบการณ์มัน ยังมันออก ส่วนผมเบิดมือมาเทนากัน น่าสนใจอ่ะได้อะไรซื้อน่ะ
ตอนนี้ก็ น้ำจิ้มครับ
กินสามารถได้ครับ
น้ำจิ้มสั่งไว้ได้ครับ
ส่วนหนึ่งไปขับรถเล่นเองหัวแตกเขมรยิงกันจ่อย พึ่ง
มันเป็นไม่อยู่เมืองหรอครับมันไปอยู่ไส
อยู่ปราสาทแหละ
ภาษาสีแดงอะไรเดี๋ยวจะเข้าอ่ะ
มันกลับไปอยู่สีเกตแล้วกลับมื้อนี้แหละ
กันถล่มอ่ะ
ที่คอแล้วเด้
มาไปเจอ
พริกพริก
มาไป
พริกว่ะใหม่ว่ะ
จังน้อย
มีบาดมือเนาะระวังถ่าย
นี่แหละคอนเทนต์ คนบ่ได้มาเองที่สมบูรณ์แบบขนาดนั้นหรอก น้ำจิ้มครับ
ใส่น้ำเปล่ากัน เพราะว่าใส่เกลือลงไปแล้วครับ กลัวเค็ม เกินไป เราก็ตามด้วยน้ำตาล
น้ำตาลครับ1 ช้อนโต๊ะ
ประมาณสักหนึ่งแล้วก็สอง
กี่ตัว
ต้นหอมผักชี
ผักรวมผักรวม
หน้าอะไร
ในตู้
เดี๋ยวนี้ มะนาว นานไปหน่อย ชิมฮะ น้ำน้อยป่ะครับเอาอีกป่ะ
อืมชิมก่อนเลย แซ่บ เค็มหน่อย
ประมาณ2 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยก่อนเพราะว่ามันออกเปรี้ยวไปนิดนึง ตัดรสก่อน
แรกๆตัวหลังๆไม่ต้อง
ไม่ตวงแล้ว คือ
จืด กลัวแล้ว
ไม่อร่อยเลย
ปรุงไปปรุงมา ซ้ำแกล้งเนาะ
กิน
เต็มหม้อ
อืม
นี่แหละ
ตอนนี้เลยจบแซ่บของเท่
รู้เรื่องอะ
สวยงาม
สุกบ่วะ
สุกครับสุกใจเย็นหน่อย มันเป็นชิ้นส่วน มันเยอะ
เดี๋ยวโฟกัสกัน บ่เห็นหยังพอดี <laughs> แม่งโฟกัสจ้าชิบหาย โอเค ทานหน่อยไปบ่
ครับ
ย่างหมูฝนตกๆครับฝนตกสั่งได้ครับ เย้
โอ้โหพอดีเป๊ะเลย ใส่น้ำสักเล็กน้อย ล้างยากกว่านี้
บ่ แช่น้ำมันก็รุดหมดเลย
ซื้อ
ปึ๊บ หมุนเลยสัก
เท่าไหร่ครับ
20
20 นาทีป่ะ อืม
เป็นไง ต้องปิดฝา เข้าไปข้างๆ
ย่างครับ แล้วก็ลงไส้ต่อ แต่กริบๆเนาะ
เมนูแรกครับ เมนูอย่าง
มันแซ่บ เนื้อใต้คอ หนังใต้คอ ใต้คอหมูย่าง
แต่ครับ แตงกวา ชิมดู ดับทานมั้
ย่างไส้
ชิมตัวนั้นดูครับ รีวิวดู รีวิวรสชาติ
เค็มๆ มัน
แซ่บ
พี่เอเครายาอะไรพี่เอเค
บอก